ครบ สาม ปีลั่นระฆังวิวาห์ไร้ปัญหาแม้เป็นพ่อม่าย บ้านเชียงใหม่อุ้มลักขณา เผยเหตุทิ้งวงการ สามีเปย์หนักไม่มีที่เก็บจนต้องขายทิ้ง ที่เพิ่งผ่านเรื่องราวดีๆมาหมาดๆอย่างพิธีแต่งงานระหว่างของสาวอุ้มลักขณาและหนุ่มบอลกฤษณะ ได้จบลงไปด้วยความประทับใจท่ามกลางความยินดีของครอบครัวและเพื่อนๆของทั้งคู่ ซึ่งทั้งคู่คบหาดูใจเข้าปีที่สามก่อนตัดสินใจแต่งงานกันและหนุ่มบอลก็มีลูกสาวติดมาหนึ่งคนคือน้องการ์ตูน แต่ไม่มีปัญหาอะไรและล่าสุดสาวอุ้มหนุ่มบอลก็ได้ให้กำเนิดโซ่ทองคล้องใจเป็นของตัวเอง โดยตั้งชื่อว่าน้องดิสนีย์นั่นเอง และล่าสุดอุ้มลักขณาเปิดใจทิ้งวงการนานสี่ปีเพราะมีสามีสุดประเสริฐอย่างบอลกฤษณะ ที่เปย์ทุกอย่างทั้งแหวนเพชรเงินสดผ่านทางรายการคุยแซ่บโชว์ก็มีความสุข อุ้มถือว่าโชคดีที่ได้เจอสามีที่ดีคุณพ่อคุณแม่เคยบอกตลอดว่า มีผัวดีๆยิ่งกว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอีก ซึ่งเขาดูแลอุ้มได้ดีอย่างที่เคยรับปากไว้ตั้งแต่แรก แต่ถามว่าให้ทุกสิ่งทุกอย่างไหมมันก็ไม่ใช่เขาก็มีห้าม คนเขาเมาส์กันว่าอุ้มลาวงการแล้วเพราะสามีรวยแต่จริงๆตัวเองทำอะไรเองตั้งเยอะแยะ นี่ยังมานั่งทำงานอยู่เลย งานก็ยังรับอยู่ รายการก็ยังทำอยู่ ยังต้องหาเงินไม่ใช่ว่าสามีเลี้ยงตลอดทุกอย่างเขาดูแลในส่วนของเขา ในส่วนที่เขาให้ก็มีบ้างหน้าที่เขาดูแลลูก อุ้มเองก็ต้องมีหน้าที่ทำงานหาเงินเหมือนกัน เพราะว่าเราไม่ได้ไปขอเงินเขาใช้สิ่งที่เขาให้คือเขาให้ด้วยความรัก ไม่ใช่เออาขอเออาขอกอดสามีกินอย่างเดียวไม่ใช่ เราก็ต้องทำงาน เราก็มีเงินเก็บของเรา เราต้องดูแลลูก ถ้าเกิดช้อปปิ้งมานั่งขอเงินสามีมันก็ดูไม่มีคุณค่า เพราะฉะนั้นเราต้องทำงานอุ้มยังทำงานอยู่เพียงแต่ว่างานละคร อาจจะไม่ได้รับเยอะเพราะตัวเราเองเลี้ยงลูกเองตั้งแต่ลูกเกิดไม่ได้มีพี่เลี้ยง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยู่กับลูกตลอดเวลา เรารู้สึกว่าตอนนี้เขาเพิ่งสามขวบครึ่งอุ้มยังไม่พร้อมที่จะไปทำงานได้นี่ขนาดทำงานสามวันติดกัน นางร้องไห้หนักเลย ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ